สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช กรมการแพทย์ จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เยี่ยมสำรวจหน้าใหม่ ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกำหนด และหลักเกณฑ์มาตรฐานการรับรองคุณภาพ ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการ สบยช เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมทั้งบรรยายพิเศษในหัวข้อ การรับรองคุณภาพสถานพยาบาลยาเสพติด และสถานฟื้นฟู สมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด แพทย์หญิงพัตริน ชมพูคำ รักษาการรองผู้อำนวยการด้านการพัฒนาระบบสุขภาพ สบยช เป็นผู้กล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากอาจารย์วชิรา บุตรวัยวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเสริมสร้างบุคลิกภาพ บรรยายเรื่อง การเสริมสร้างบุคลิกภาพสำหรับผู้เยี่ยมสำรวจ การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ เพื่อพัฒนาผู้เยี่ยมสำรวจหน้าใหม่ ให้เพียงพอในการพัฒนา และรับรองคุณภาพสถานพยาบาลยาเสพติด และสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ทั่วประเทศ ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด คณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ได้ออกประกาศ เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขการจัดตั้งและรับรองคุณภาพศูนย์คัดกรอง สถานพยาบาลยาเสพติด สถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด และศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกำหนดให้ยื่นขอรับรองคุณภาพต่อกรมการแพทย์ และให้ขอรับรองคุณภาพทุก สาม ปี โดยแบ่งเป็นการอบรมภาคทฤษฎี ประกอบด้วย การรับรองคุณภาพสถานพยาบาลยาเสพติด และสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด และภาคปฏิบัติ ประกอบด้วยการพัฒนาคุณภาพ โดยใช้กระบวนการวิเคราะห์รูปแบบ สาม พี การเขียน unit profile และการเยี่ยมสำรวจในหอผู้ป่วย ของหอผู้ป่วยบำบัดด้วยยา และหอผู้ป่วยฟื้นฟูสมรรถภาพ รวมทั้งฝึกซ้อมการนำเสนอข้อมูลสำคัญ ใช้ระยะเวลาในการอบรมทั้งสิ้น ห้า วัน ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้เยี่ยมสำรวจหน้าใหม่ จาก สบยช และโรงพยาบาลธัญญารักษ์ ภูมิภาค หก แห่ง ผู้ผ่านการประชุมรับประกาศนียบัตรจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน ณ ห้องประชุมพลเรือตรีนายแพทย์วิทูล แสงสิงแก้ว ชั้น ห้า อาคารอำนวยการ จัดโดยกลุ่มงานพัฒนาและรับรองคุณภาพสถานพยาบาลยาเสพติด สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี กรมการแพทย์